อ่ะสวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะครับในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้น่าจะคลิปสุดท้ายเลยนะฮะ เพราะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนื้อหาน้อยมากนะฮะ อ่ะมาดูกันเนาะ polarization ของแสงคืออะไรนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ใช้ในการพิสูจน์ว่า แสงของเราเป็นคลื่นตามขวางนะครับ ไม่ใช่คลื่นตามยาว อ่ะก็ทีนี้นะครับมาทำไมมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นตามขวางล่ะอ่ะก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่า polarization ก่อนนะครับ ก็ไอแสงเนี่ยปกติมันมีสองแกนเนาะ เป็นแกนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับแกนของเอ่อสนามแม่เหล็กประมาณนี้ แล้วเคลื่อนที่วิ่งไปข้างหน้าเนาะตามกฎมือขวา แต่ว่า คือด้วยความที่ธรรมชาติของแสงเนี่ย ถ้าเกิดว่าบอกมีสองด้านนี้อ่ะคู่ครูเขียนไว้แกนนี้กับแกนนี้เนาะสนามแม่เหล็ก งั้นผมขอเขียนใหม่สนามแม่เหล็กแกนนี้กับแกนนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะออกมาเป็นโค้งๆอย่างนี้ ไอ้นี่ก็จะโค้งๆอย่างนี้แทนไปแล้ววิ่งไป ทีเนี้ยการที่เราต้องมานั่งวาดหลายๆอันทุกครั้งเนี่ย สมมติว่าแสงชุดหนึ่งที่ส่งมาเนี่ย โอ้สั่นทุกแนวเลย ใน สามร้อยหกสิบ องศา มันสามารถแบ่งมุมได้กี่ส่วนกี่ส่วนก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะเขาเลยบอกว่าโอ้วาดยากเนาะ งั้นเราวาดเป็นอย่างนี้แทนละกัน เราวาดเป็นลักษณะลูกศรตอนที่สนามไฟฟ้าเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็บอกว่าเราก็สร้างแผ่นแผ่นหนึ่งเนาะแผ่นโพลารอยด์ที่เป็นแผ่นที่สามมีความสามารถเป็นสสารที่สามารถดูดซับสภาพความเป็นสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้าของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคือคืออะไรก็ตามที่เป็นสภาวะทางไฟฟ้าได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเอาแสงชุดหนึ่งเนาะที่มันสั่นมันทุกแกนเลยนะครับ โดยเราอ้างอิงว่าเป็นของสนามไฟฟ้าเนาะวิ่งผ่านแผ่นโพลารอยด์ที่ตรงกลางไม่มีเอ่อไอ้เจ้าไอสารดูดซับตัวนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะเห็นว่าเอ้ยแสงมันก็หลุดออกมาได้นะ แต่ว่าเขาหลุดมาได้แค่แกนเดียวนะฮะแกนอื่นๆไม่สามารถวิ่งทะลุออกมาได้ ก็แปลว่าคลื่นแสงเป็นคลื่นตามขวางนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าคลื่นแสงเป็นคลื่นตามยาวเนาะมันจะสั่นทิศกลับไปกลับมาอย่างนี้ สิ่งที่เราควรจะเห็นเนาะเราก็ควรจะเห็นว่ามันต้องมีแกนนี้ด้วย แล้วก็มีแกนนี้ด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่เห็นแสดงว่าแน่นอนแสงเป็นคลื่นตามขวางแน่ๆนะฮะอ่ะทีนี้มาดูกันเนาะว่าเออแล้วเราจะทำให้แสงที่ไม่โพลาไรซ์แสงที่ไม่โพลาไรซ์หมายถึงแสงที่มันสั่นในทุกแกนทุกแนวนะครับ ให้กลายเป็นแสงที่โพลาไรซ์หรือแสงที่มีการสั่นแค่แกนเดียวได้อย่างไรนะฮะวิธีทำของเรานะครับก็คือเราก็จะใช้แผ่นโพลารอยด์นี่แหละ ในการเออลองคลื่นไฟฟ้าให้เหลือแค่แกนเดียว แต่ทีนี้ อ่ะ กรองด้วยแกนเดียวมันแปลกๆแฮะครูผมลองหมุนหมุนมาหน่อยได้ไหมแล้วลองกรองแค่ไอตัวที่มันโพลาไรซ์ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันหลุดออกมาได้นะ แต่ว่าความเข้มแสงจะลดลง อ่ะอันนี้เป็นเนื้อหาเกินหลักสูตรหน่อยนะครับแต่ครูจะเขียนไว้ให้ อ่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่หลุดออกมาได้หลังจากที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ที่ทำมุมเซตา จะเหลือขนาดแค่เท่านี้นะครับ ก็ครูน่าจะเขียนผิดไหมอ่ะถูกแล้วถูกแล้วนะครับ ทีนี้ ผิด นะครูเขียนผิดต้อง อี ศูนย์ นี่ต้อง อี หนึ่ง อ่ะตรงนี้นะครับ เนาะเราเหมือนกับว่าเราแตกแกน e เอ่อ อี ศูนย์ เนี่ยแต่เข้าหามุมนะครับให้มันกลายมาเป็นแนวนี้แทนเนาะมันจะกลายเป็น อี หนึ่ง เท่ากับ อี ศูนย์ cos เซตา และ ธรรมชาติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับความเข้มแสงของเขาจะแปรผันตรงกับสนามไฟฟ้ายกกำลังสอง เหมือนกับที่เราบอกว่าพลังงานอันนี้ energy เนาะ จะแปรผันตาม amplitude กำลังสองของคลื่นนะครับ เราเลยบอกว่าเอองั้นก็ยกกำลังสองเขาหน่อยสิ แล้วเราจะเขียนเป็น ไอ หนึ่ง ไอ ศูนย์ และเป็น cos ยกกำลังสองแทน เนาะประมาณนี้นะครับไม่ยาก อ่ะ สังเกตว่า เอ่อ cos theta จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งเนาะดังนั้นเมื่อเราไปบิดบิดแกนโพลาไรซ์ปุ๊บความเข้มของมันจะลดลงนะครับใช้ในการออกแบบพวกกระจกใช้ในการเอ่อ ทำกระจกที่ทำห้องประชุมนะครับเวลาไม่อยากคนนอกเห็นเขาก็จะไปกดปุ่มปุ่มหนึ่งเพื่อบังคับให้สสารข้างในนี้มันบิดแกนโพลาไรซ์ตัวเองเนาะให้ความเข้มแสงมันน้อยลงประมาณนั้นนะครับ อ่ะต่อมา วิธีทำให้เกิดแสงโพลาไรซ์ทำได้อย่างไรอีกนะครับอ่ะมาดูกันเนาะคำตอบ อย่างที่สองนะครับผู้ค้นพบเนาะคือชาวชื่อว่าบรูสเตอร์นะครับ คือเขาบอกว่าถ้ามีแสงชุดหนึ่งอันนี้คือครูแทนด้วยการสั่นสองแนวเนาะถ้าเรามีดวงตาหันมองเข้าไปดูนะครับเราจะเห็นว่ามันสั่นขึ้นลงอันหนึ่งสั่นซ้ายขวาอันหนึ่ง เป็นตัวแทนของการสั่นทุกแนวเนาะเพราะเราสามารถแตกมุมเข้าหาสองแกนนี้ได้นะฮะ เขากำลังวิ่งวิ่งวิ่งมาเข้าหาวัสดุชนิดหนึ่งที่มีค่าดัชนีหักเห เอ็น สอง นะครับ ตอนถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกมุมมุมหนึ่งได้ที่เหมาะสมได้พอดีนะครับ ปรากฏว่าแสงจะโผล่ เอ่อเป็นมันจะสร้างแสงที่โพลาไรซ์ทั้งแนวการหักเหและแนวการสะท้อนนะครับ อ่ะโดยที่เขาจะเออดึงออกมาเลยเนาะเอาแนวตั้งออกมาอันหนึ่งเอาแนวนอนออกไปอีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะครับแต่เงื่อนไขคือมุมต้องเหมาะสมเท่านั้น จะทำให้เรารู้ว่าเออบางที เอ๊ะเราสามารถมองเข้าไปในบ่อน้ำที่มีปลานะครับทันทีที่เราเปลี่ยนมุมการมองปุ๊บ จู่ๆทำไมเราก็มองไม่เห็นปลาในน้ำซะแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเพราะว่า มุมที่เราใช้ในการมองเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้เนาะ การหามุมนะครับ มีเงื่อนไขสั้นๆง่ายๆ ก็คือขอแค่ทิศการสะท้อนกับทิศการหักเหตั้งฉากกัน แค่นั้นพอนะครับ อ่ะ โดยภายภายใต้เงื่อนไขแค่นี้เนาะ เราก็จะสามารถระบุได้ว่า เฮ้ย อย่างนั้นเราก็รู้แล้วสิว่า เซตา P บวก phi ต้องเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่ะ ซึ่ง phi เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะรู้เท่าไหร่เนาะ เลยเป็น เก้าสิบ องศาลบด้วยเซตา P อ่ะ ครูก็เลยเอาไปแทนในนี้ได้เลยนะครับ ใช้กฎของ Snell ในการหามาก่อน แล้วเราก็จะได้สูตรมุมบรูสเตอร์ขึ้นมานะครับ ก็วิธีแทนค่าเนาะ ดัชนีหักเห เอ็น หนึ่ง อยู่ข้างบน เอ้ย อยู่ข้างล่างเนาะ เลขอยู่ข้างล่าง เอ็น สอง อยู่ข้างบนนะครับ แล้วไปหา arc tan อะไรให้เรียบร้อยได้แค่นี้แหละ จบแล้ว ได้มุมมาแล้ว แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยาก อ่ะ ก็เลยไม่มีโจทย์ให้ดูนะฮะ เพราะส่วนใหญ่จะง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวครูลืมไปว่าครูมีโจทย์นะฮะ อ่ะ เขาบอกว่าถ้าแสงสะท้อนผิวแก้วนะครับ เป็นมุมโพลาไรซ์พอดี คือบอกว่าขอทำให้ได้ให้มันตกมาอย่างนี้เนาะ แล้วมันได้มุมโพลาไรซ์พอดี สะท้อนออกมาอันนึง หักเหออกมาอันนึง แล้วบอกว่าแสงเนี่ยมันเคลื่อนที่แบบนี้เนาะ อ่า เดินทางผ่านน้ำ แล้วก็ไปตกกระทบแก้วนะครับ แสดงว่าเดินจากน้ำไปแก้ว อ่ะ ทำไงนะครับ อ่ะ เซต n เอ่อ เซตา p เซตา p แทนเซตา p เนาะ เท่ากับ n ล่าง n ของแก้วก่อนเนาะ แล้วก็หารด้วย n ของน้ำ แล้วเราก็แทนค่าไปเลยนะครับ n แก้วเลข หนึ่งจุดห้า n น้ำ หนึ่งจุดสามสาม n แทนเซตา p เซตา p ของเราจะได้เป็น arc tan ของ หนึ่งจุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดสามสาม แค่นี้เองนะครับ ง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่วาดรูปแล้วเนาะ เขาบอกว่าเคลื่อนที่จากอากาศไปน้ำเนาะ ถามมุมโพลาไรซ์อีกแล้ว อ๋อ ถามมุมหักเหด้วย โอ้โห ถามเยอะจัง อ่ะ ก็คือมุมหักเหเนี่ยคือมุมฟรีนี่แหละ ที่เราหาได้จากข้อก่อนหน้านี้เนาะ อ่ะ ครูแนะนำนะครับ ข้อนี้ถ้าเราอยากทำนะ ให้ง่ายๆ ให้เราหาแค่เซตา p มาก่อน เพราะเราจำสูตรได้ละ ปึ๊บปึ๊บ มันคือ อ่า จากแกะจากข้างบนต้องเป็นน้ำ ข้างล่างต้องเป็นอากาศ อ่ะ ได้ละ ก็ถ้าครูจำไม่ผิดอันนี้น่าจะมีเลขนะครับ อ่า ข้าม ส่วนชิด อันนี้ฉาก อ่ะ แสดงว่า tan theta p ต้องเป็นเลขประมาณ ห้าสิบสาม องศา อ่ะ ไอ้ phi ของเราเนี่ยเนาะ เนื่องจากครูจำได้ว่า เออ นี่ เซตา p บวก phi ต้องเท่ากับ เก้าสิบ เนาะ ซึ่ง phi ของเราก็เลยเป็น เก้าสิบ แล้วลบด้วย ห้าสิบสาม ทิ้ง แต่ได้เลข สามสิบเจ็ด องศา แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากๆเลย ครูเลยแบบไม่ค่อยอยากจะทำโจทย์มันเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการทำให้เกิด polarization ของแสงได้ จะเกิดขึ้นในวัสดุแปลกๆ เช่น แก้วที่ใส่สสารบางอย่างเข้าไปด้วยเนาะ ให้มันเป็น เอ่อ สารที่แบบ เรียกว่าอะไรนะ กูจำไม่ได้ละ อ่ะ เอาเป็นว่าทำให้มัน มันจะทำให้โครงสร้างของเขาเนี่ย มีค่าดัชนีหักเห สองค่าภายในครั้งเดียวนะครับ ซึ่งไอสสารที่มีค่าดัชนีหักเหสองค่าเนี่ย จะทำให้เกิดแสงโพลาไรซ์คนละทิศกัน จากแสงที่ไม่โพลาไรซ์ ก็ไอพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการทำ เอ่อ การบังคับการยิงเลเซอร์ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ก็เนื้อหาหมดแล้วเนาะ ก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหมด playlist นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ